มาออกแล้ว ขนาดนี้ รักนายเป็นตัวนำ คู่กับสมโชคและสายชน คาเรล่าที่สี่ ที่โค้งไป สาม รักนายเป็นตัวนำคู่กับ สมโชคขณะนี้สมโชคเป็นตัวนำ
รักเธอประเทศไทย
ขณะนี้สมโชคเป็นตัวนำ
รักเธอประเทศไทย
คู่กับรักเธอประเทศไทย เดียน่าเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาแล้ว ขณะนี้รักเธอประเทศไทยเป็นตัวนำเดียน่าที่สอง ขณะนี้รักเธอประเทศไทยเดียน่าที่สอง ขณะนี้รักเธอประเทศไทยเดียน่าที่สองบูเซ็กเทียนที่สาม